สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ 1-7 พฤศจิกายน ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง MORPONG999 โอเค ผมเห็นความพยายามนะฮะของราศีมีนที่จะก้าวข้ามสถานการณ์อุปสรรคนะฮะ อาจจะเป็นสถานการณ์อุปสรรคระหว่างตัวคุณเรื่องของการงานเรื่องของความรักนะฮะ เดี๋ยวเราจะไป ดูกันในรายละเอียดนะครับผม จะเป็นเรื่องอะไรก็ได้เกิดขึ้นใน area ของชีวิตของคุณใดๆก็ได้ เช่นตัวของคุณ partner ของคุณ การเงินของคุณ การงานของคุณนะครับผม หรือแม้กระทั่งเรื่องของญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ชิดหุ้นส่วนของคุณนะครับ พลังงานจาก Oracle นะครับผม พลังงานจาก Oracle ต้องการบอกคุณว่า Dawn of Love Love is rising on the horizons of your life โอเค ในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ ในเรื่องของความรักนะ ผมรู้สึกว่าสำหรับใครที่โสดนะฮะ พลังงานนี้ดีมากๆนะครับผม พลังงานนี้ดีมากๆ หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เพราะว่าผมรู้สึกว่าสถานการณ์นี้จะพาคุณเข้าไปสู่สิ่งที่ชัดเจนขึ้นนะครับผม Draw of Love นะฮะ ในเรื่องของการงาน Draw of Love เนี่ยเป็นลักษณะอะไร เป็นลักษณะที่โอกาสเนี่ยอยู่ที่ขอบฟ้า พูดง่ายๆว่าคุณจะต้องเดินทางไปถึงจุดนั้น ผมรู้สึกว่าในเรื่องของการงานเนี่ยตัวคุณอาจจะในจุดนี้เนี่ยอาจจะทำไปต่อไปได้นะฮะ แต่ว่าโอกาสเมื่อทุกอย่างพร้อมนะฮะ อย่างเช่นคุณอาจจะทำงานประจำไปตอนนี้เก็บหอมรอมริบนะฮะ เมื่อโอกาสมาถึงนะครับผม คุณก็จะสามารถออกไปทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำได้ นี่คือลักษณะของพลังงาน draw of love นะฮะ drawn of love ซึ่งผมคิดว่าณจุดนี้พลังงานเนี้ยหมายถึงให้คุณรอก่อนนะฮะโดยรวมนะฮะอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์อย่างเดียวนะฮะอาจจะเป็นเรื่องของการงานของคุณก็ได้นะครับผม ให้รอนะฮะในลักษณะนี้เนี่ยผมคิดว่า แล้วเราจะควรจะทำอะไรดีนะฮะแล้ว partner จะรู้สึกอย่างไรหรือตัวคุณควรจะทำอย่างไรนะฮะคุณได้ Page of Pentacles นะฮะผมรู้สึกว่าในช่วงนี้คุณควรจะคิด วางแผนให้ ถี่ถ้วนให้ชัดเจนนะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะสำหรับใครที่ดำเนินความสัมพันธ์ไปโดยที่ยังไม่คิดว่ายังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงมะรืนจะเป็นยังไง1ปีจะเป็นยังไง3ปีจะเป็นยังไง5ปีจะเป็นยังไงเป็นจุดที่พลังงานนี้ต้องการให้คุณวางแผนว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตของคุณคุณต้องการให้ partner เป็นอะไรในชีวิตของคุณแล้วคุณจะเดินไปจุดไหนกับ partner ของคุณนะฮะสำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์นะไม่เคยคิดตรงนี้เนี่ยกรุณาเริ่มคิดได้แล้วนะครับผมเป็นลักษณะที่ ไม่จำเป็นจะต้องใหญ่เขาเรียกอะไรใหญ่โตหรูหรานะแต่เป็นลักษณะที่คุณรู้ว่า partner ของคุณจะไปจุดไหนเวลาไหนนะครับผม ไม่ใช่แค่ ลอยๆไปเลื่อนๆลอยๆเฉยๆไปนะฮะไม่ได้มีความคืบหน้าอันนั้นเนี่ย มัน ผมคิดว่าความสัมพันธ์มันก็จะไปอยู่ในจุดที่มันไม่ชัดเจนนะครับผมโอเค ยิ่งตัวคุณนะฮะได้รับอิทธิพลของเนปจูนเต็มๆอยู่แล้วนะครับผมซึ่ง หมอคะเนปจูนเมื่อไหร่จะออกนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาปรึกษาส่วนตัวแล้วเนปจูนออกช้ามากๆนะครับเนปจูนเป็นดาวเคราะห์วงนอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสถิตอยู่ในราศีใดใช้เวลาเป็นปีละหมอ เป็นปีเป็นหลายปีเป็น10ปีครับเป็นลักษณะเป็น decades นะฮะเป็นลักษณะเป็น decades หรือเรียกว่าทศวรรษนะครับผมPage of Pentacles นะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับว่า จุดเริ่มนี้แล้วคุณจะตอบสนองยังไงคุณตอบสนอง The Hermit เหรอ โอเค The Hermit นะครับผม The Hermit Five of Swords โอเค The Hermit Five of Swords น่าสนใจทีเดียวนะฮะ ผมรู้สึกว่าสถานการณ์นี้เนี่ย อันที่หนึ่งเลยตัวคุณเนี่ย ยังไม่ค้นพบนะผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานนี้คุณยังไม่เข้าใจความต้องการของตัวคุณมีนครับคุณไม่ได้เข้าใจความต้องการของตัวคุณ มันอาจจะเป็นลักษณะฉันเข้าใจนะแต่เนี่ยคือสิ่งที่ฉันคิดที่ฉันฝันนะฮะมันเหมือนกับคุณ เอาความจริงปนกับ ความใฝ่ฝันของคุณนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันง่ายนิดเดียวสำหรับตัวคุณก็คือผมคิดว่าคุณจะหยิบจับไอเดียจินตนาการหรือสิ่งที่คุณอยากจะเป็นเนี่ย ลงมาวางแผน จับฝันของคุณน่ะมาวางแผนนะว่าฉันจะไปกับ partner ตรงนี้อย่างไรเมื่อไหร่ อะไรก็แล้วแต่นะฮะหรือฉันอยากจะทำ ในเรื่องของการงานแล้วกันนะฉันอยากจะทำงานในบริษัทที่ใหญ่โตมีความมั่นคงนู่นนี่นั่นฉันจะขยายกิจการนี่ฉันจะเปิดร้านที่นี่นี่ฉันจะขยายตรงนี้ อันนี้คือสิ่งที่คุณคิดอยู่ในหัวแล้วคุณจะไปถึงอย่างนั้นได้ยังไง อันนี้คือสิ่งที่มันจำเป็นจะต้องทำนะครับผม Five of Swords ผมรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดเนี่ยคุณจะได้รับแรงต้านจากคนรอบข้าง Five of Swords เป็นลักษณะที่คุณจะต้องพิสูจน์ตัวเอง ผมรู้สึกว่าณจุดนี้เนี่ยด้วยตัวคุณเองเนี่ยคุณจะต้องพิสูจน์และสิ่งที่จะพิสูจน์ได้มากที่สุดก็คือไอเดียผมเชื่อว่าคุณมีอยู่แล้วราศีมีนนะครับเรือนที่ 12เป็นเจ้าเรือนของคุณแล้วก็ดาวเนปจูนอยู่ในตอนนี้ผมรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในความคิดเนปจูนเนี่ยอยู่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่ดีเพียงแต่ว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างจนเกินไปและไม่เป็นรูปเป็นร่างมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างแต่ว่ามันไม่มีโครงร่างไม่มี framework ไม่มีอะไรผมรู้สึกว่ามันก็เลยขาดความชัดเจนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถนำไอเดีย ความฝันของคุณเนี่ย มาสู่ความเป็นจริงได้ถ้าเกิดคุณเริ่มวางแผนอย่างชัดเจนคุณได้ Page of Pentacles พูดง่ายๆนะฮะในบรรดาเพจนะครับผมในบรรดาเพจ ทั้งหลายเนี่ย ตัว เพจที่ไว้วางใจและมีประโยชน์มากที่สุดสำหรับตัวคุณเลย ผมคิดว่าคือ Page of Pentacles เพราะเขาจะนำไอเดียต่างๆเขาจะริเริ่มไอเดียต่างๆไม่ได้ริเริ่มไอเดียเขาจะริเริ่มการกระทำจากไอเดียต่างๆได้ดีนะครับผม ซึ่งมันเหมาะสมกับสถานการณ์นี้นะฮะ โอเค มันจะนำไปสู่ the judgment นะครับผมมันจะนำไปสู่ the judgment ผมรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งหรือสถานการณ์บางอย่างที่คุณตัดสินใจไปแล้วนะฮะมันจะย้อนกลับมาให้คุณรีวิวให้คุณตัดสินใจอีกผมรู้สึกว่าบางส่วนของคุณเนี่ยแบบนี้เนี่ยคุณได้ตัดสินใจอะไรไปแล้วหรือคุณได้วางแผนไปแล้วแล้วคุณได้ลงมือทำไปแล้วด้วยแต่ผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้เหมือนตามที่คุณต้องการ The Judgment เป็นลักษณะที่คุณจะต้อง revisit หรือว่าเหมือนกับ นำกลับไปคิดในสิ่งที่คุณตัดสินใจไปแล้วหมอคะหนูตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้ไปแล้วแล้วก็เดินออกมาแล้วเนี่ยหนูควรจะทำไงผมแนะนำว่าคุณควรจะกลับไป คิดวิเคราะห์อีกทีหนึ่งแล้วก็เป็นไปได้ว่าพูดง่ายๆว่าคุณควรจะกลับไปพูดคุยกับ partner ด้วยซ้ำนะครับในสถานการณ์นี้เพราะผมรู้สึกว่ามันจะยังมีโอกาสอยู่นะครับผมมันจะยังมีโอกาสอยู่แต่ว่าไม่ควรกลับไปในสถานะเดิมนะฮะควรจะกลับไปในสถานะที่นำสิ่งใหม่ไปให้ไม่ใช่ พูดง่ายๆว่ากลับไปพูดคุยกับเขากลับไปง้อเขาแต่ว่าตัวคุณไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงผมรู้สึกว่าด้วยพลังงาน Five of Swords ตรงนี้เนี่ย partner เขาได้บอกความต้องการของเขาให้กับคุณแล้วและเขารู้สึกในตอนนี้ว่าไม่ได้การตอบสนองในความต้องการของเขา นั่นแหละนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะกลับไปคุณจะต้องมีคำอธิบายที่ดีสำหรับการตอบสนองตรงนั้นว่าฉันทำเพราะอะไรฉันทำไม่ทำเพราะอะไรมันเป็นลักษณะนี้นะครับไม่จำเป็นจะต้องทำความต้องการถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าเนี่ยฉันต้องการอย่างนี้แต่ว่าตัวคุณเนี่ยไม่รู้สึกว่าไม่ใช่คุณก็แค่เตรียมคำตอบว่ามันไม่ใช่สำหรับสถานการณ์นี้ เพื่ออะไร จุดใดตรงนั้นนะครับโอเค พลังงานนี้นะฮะทำความคิดของคุณ ทบทวนความคิดของคุณใหม่นะฮะระหว่าง partner ระหว่างสถานการณ์นะครับผมแล้วก็ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะครับผม restart reboot นะครับผมทำสิ่งที่คุณทำไปแล้วที่มันไม่ชัดเจนให้ชัดเจนขึ้นในสิ่งเดิมนี่คือในสิ่งเดิมนะครับผมโอเคทีนี้พลังงาน ต่อไป The Devil ผมรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณ จะต้องแก้ไขจริงๆและยังเป็นภาระผูกพันอะ The Devil นะครับผม โอเค มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องกลับไปแก้ไขจริงๆนะฮะ ซึ่ง The Devil เนี้ยมันเป็นลักษณะที่มันมีบางอย่างที่ ยังคาใจหรือคุณยังหลงหรือคุณยัง ไม่สามารถตัดสินใจหรือตัดใจออกมาได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้สถานการณ์ที่ทำให้คุณ ยังติดคาอยู่ในวังวนเนี่ยมันคือตัวคุณหรือ partner ของคุณหรือทั้งคู่ครับ The Empress นะครับผมพลังงานที่คุณได้ The High Priestess ผมรู้สึกว่าปัญหาเนี่ยนะฮะในพลังงานจุดนี้นะคุณปัญหาอยู่ที่ partner ของคุณ partner ของคุณได้ The High Priestess ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะมีความสัมพันธ์อื่นหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่คู่ขนานไปกับความสัมพันธ์ของระหว่างตัวคุณกับเขานะครับผมด้วยพลังงานของ The High Priestess มันมาชัดขนาดนี้นะฮะไม่สามารถปฏิเสธหรือเป็นลักษณะที่ตัวตนของคุณพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ คือ The High Priestess คู่ขึ้นมากับ The Empress ก็เป็นลักษณะที่ตัวคุณกำลังถูก partner กระทำอะไรบางอย่างโดยที่ตัวคุณไม่ทราบนะครับผมThe High Priestess เป็นพลังงานที่แบบเอามาสู้กันเลย The Devil นะครับเป็นลักษณะที่มี deceptions นะฮะมีบางอย่างบังตา มีบางอย่างที่แบบเหมือนกับบิดเบือนนะครับผม เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องเป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ และผมคิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วคุณควรจะเอายังไงกับสถานการณ์นี้นะครับผม คุณได้ Eight of Swords นะฮะ จงลงมือทำ จะมีอะไรชัดเจนไปกว่านี้นะฮะ คิดแก้ไขปัญหาและลงมือทำ Eight of Swords เป็นพลังงานที่ผมรู้สึกว่าไม่ใช่แค่การเริ่มต้นลงมือทำ แต่คุณจะได้รับการสนับสนุนความช่วยเหลือ จาก สถานการณ์แวดล้อมหรือพลังงานจากจักรวาลเนี่ยทำให้คุณตัดสินใจในสถานการณ์นี้ได้นะฮะ จริงๆแล้วผมรู้สึกว่านี่มันชัดเจนมาก clear as the day นะครับผมนี่คือพลังงานที่มันชัดเจน ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ toxic เนี่ย พลังงานอย่างนี้เนี่ยมันขัดแย้งกับ Oracle มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าคุณจะต้องจบความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะเปิดรับ มันเหมือนกับโอกาสอยู่ขอบฟ้าแล้วนะฮะ เนี่ย Dawn of Love นะฮะ ในความสัมพันธ์เนี้ยมันรออยู่คุณรอคุณอยู่ข้างหน้า เพียงแต่ว่าผมคิดว่าตัวคุณก้าวขาไม่ออก หรือ partner ทำให้ตัวคุณก้าวขาไม่ออก ถ้าคุณตัดสินใจวางแผนและลงมือทำผมคิดว่าคุณจะได้โอกาสนั้นนะครับผม ซึ่งผมอยากให้คุณได้โอกาสนั้น <laughs> โอเค คราวนี้ คุณได้ Eight of Pentacles นะฮะ ผมรู้สึกว่า ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรนะ ผมรู้สึกว่าขอให้คุณเดินออกจากสถานการณ์ แต่บางคนก็บอกหมอคะ มันก็เป็นการยากสำหรับหนูนะคะ โอเค ก็ต้องค่อยๆใช้เวลาไปนะครับผม Eight of Pentacles ยังหมายถึงอะไรได้อีกในความสัมพันธ์นะ ผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะเหมือนกับค่อยๆก่อร่างสร้างตัวนะครับผม ถ้าเกิดคุณเจอคนใหม่ที่ดียินดีด้วยนะฮะ สำหรับใครที่ยังแกะความสัมพันธ์เก่าที่เกาะกินจิตใจของตัวคุณ เกาะในความสัมพันธ์ของตัวคุณยังไม่ออกนะฮะ ให้เวลากับมันครับ Eight of Pentacles ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องทำเสร็จในวันนี้พรุ่งนี้นะครับ มันเป็นพลังงานที่ค่อยๆ step by step นะฮะ เริ่มต้นไปทีละเล็กทีละน้อยนะ เพื่อตัวคุณเองนะครับผม Eight of Pentacles นะฮะ Dawn of Love ให้จำไว้นะฮะว่าโอกาสกำลังจะเข้ามางานใหม่กำลังจะเข้ามาทรัพย์สินกำลังจะเข้ามาโชคลาภกำลังจะเข้ามา เพียงแต่ว่าคุณต้องจัดการสถานการณ์ของตัวคุณเคลียร์และเปิดรับพลังงานนี้ให้ได้เท่านั้นเองนะครับผม และนั่นคือ reading ของคุณครับราศีมีนนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับผม ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง MORPONG999 นะครับผม และ ฝากสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้หมอปองกดเข้าร่วมนะครับผมปุ่มใกล้ๆกับปุ่มติดตาม วันนี้ขอบคุณมาก สำหรับการรับชมโชคดีเทวารักษ์